โอ้โห โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหสเลงกลายเป็นน้ำเฮ้ยเลือดไหลเป็นน้ำไอ้ <coughs> โอเคเขาบอกให้ไองั้นเราก็ไอไปแล้วกันนะผมนะ โอเคต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะผมพบรายการ Dead in Gamer กับผมเดฟวันนี้เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้อยู่ในช่วงอัปเดตอีเวนต์พิเศษมาใหม่นะผมนะก็สำหรับส่วนตัวของอีเวนต์ Surprise Attack Mission นะผม Number สี่สิบสามผมไม่ได้ใช้ถูกป่าวะ Surprise Attack Mission Number สี่สิบสาม ถูกต้องพร้อมกับอีเวนต์ใหม่ที่มาเราไปดูกันที่ตัว Niantic นะครับผมนะอัปเดต patch นี้ผมมีในส่วนของ สอง อีเวนต์ด้วยกันหนึ่งคือตัวของ Mid Summer Camping นะครับผมนะเป็นในส่วนของตัวเทศกาล Summer Festival นะครับผมเอ่อก็มีในส่วนของตัวฮินาตะกับตัวซากุระนะผมยังไม่มีเพิ่มเติมต่อจากนี้ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวพิเศษแบบ Step Up Summon ผมเดาว่าน่าจะเป็นแพ็กพิเศษให้ซื้อนะผมนะขอเดาแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นอ๋อเป็นด่าน mission สำหรับเก็บชิ้นส่วน เจ็ด ดาวของตัวฮินาตะแล้วก็ซากุระนะผมพร้อมกับตัว Hero Gem Hero Fragment แล้วก็ไอตัวของจักรากับเงินด้วย ใครอยากฟาร์มฟาร์มได้ อันนี้ Summer Sale Underway อ๋อ ลดราคาพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวของลูกแก้วของเลือด และก็ลูกแก้ว เอ ที เค พร้อมกับตัวค้อนด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของร้านค้าเมดอนแบบกระดุมนะครับผมนะ ก็ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมนะ พวกอุปกรณ์นินจาที่เป็นอุปกรณ์การบ้าน ไม่ว่าจะเป็นยานตายเกิดนะครับผม เอ้ย ขออภัย เป็นช่องบวกตัวละครน่าจะยานตายเกิดหรอมั้ง แล้วก็มีในส่วนของตัวเสาอิทาจิพร้อมกับเสาดู ซี พี นะครับผมนะ ไปซื้อกันได้ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับมือใหม่นะ แล้วก็ของดีสำหรับรอบนี้นะผมนะ เป็นในส่วนของป้าซูนาเดะนะผมนะ ทัตซูนาเดะฮิเมะ Great Ninja War นะครับผมนะ รีคิดนะผมเล่าแรกมาแล้วเรียบร้อยสำหรับป้าซูนาเดะนะครับผมนะ เป็น ulti ห้าคางินะครับผมนะ เห็นอย่างนี้อาจจะเห็นแค่สี่แต่ว่าอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหน้า <laughs> อ่าเราดูที่ตัวการ์ด ulti กันนะผม เป็นตู้แบบ step up summon นะครับผมนะอ่าเราดูเป็นแบบเป็น step ไปแล้วกันนะ step แรกหนึ่งร้อย step สอง สองร้อยนะผมนะเป็นสามร้อย step ที่สาม สองร้อยห้าสิบเป็นสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็ step ที่สี่อีกสามร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่วะห้าร้อยเป็นแปดร้อยอ่าทั้งหมดแปดร้อยเพชรต่อหนึ่งราวเหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะ แล้วก็มีร้านค้าแลกเปลี่ยน summon medal B สำหรับใครที่สุ่มไม่ได้ ulti ก็สามารถเอาเหรียญมาแลกที่ร้านค้านี้ได้นะครับผม ตัว ulti เป็นของป้าซูนาเดะนะผมนะมีห้าคนครบก็มีไลคังงิมิซึคังงิสจิคังงิโคคังงิแล้วก็คาเซคังงินะครับผมนะ ครบโอเคก็เป็น ulti ตอนที่สู้กับอ่ามาดาระผมเลยรู้สึกแซมๆว่าเฮ้ยผมเดาว่าถ้ารอบนี้มันเป็นป้าซูนาเดะกับห้าโฮคังเงะเนี่ย เฮ้ยเดือนหน้าถ้าเป็นแซมมาผมคิดว่ามีสิทธิ์มากเลยนะที่มันจะเป็นมาดาระมาดาระปลดเจ็ดดาวผมคิดแบบเฮ้ยเป็นไปได้นะมีความเป็นไปได้นะมันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้เลยมันมีความเป็นไปได้สูงแบบสูงมากเลยนะเพราะว่า คนที่สู้กับห้าครั้งนี้คือมาดาระร่างหกเอไม่ใช่ร่างสัมภเวสีงั้นแปลว่าเดือนหน้าถ้ามันเรียงต่อกันตามแซมใช่ป่ะเดือนหน้าก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นมาดาระ <laughs> อันนี้ผมก็เดาไว้เฉยๆตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นโอบิโตะหน้ากากขาวแต่เป็นป้าซึนาเดะมาก่อนนะครับผมนะแล้วก็ตัวของ skill ก็มีในส่วนของ skill heal อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ Recover เอช พี and ซี พี โอเค แล้วก็มีในส่วนของตัวนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ดอกโอเคเอาไว้รอดูตัวของคลิปรีวิวแล้วกันเราไม่ขอเสียเวลาต่อมาแพ็กเซลประจำอีเวนต์นะผมนะเป็น อี เอ็กซ์ ซุดก็มีส่วนของตัวกบสามดาวที่เป็นกบเซียนใหญ่กับตัวกบเซียนอ่าห้าดาวนะครับผมนะอัพ ulti ธรรมดาต่อมาเป็นในส่วนของ SAM Surprise Attack Mission Number สี่สิบสามนะครับผมรอบนี้ก็อ่าผมคาดว่าจะเป็นเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับตัวแซมนะครับผมก็เอ่อมี start up ในส่วนของน่าจะเป็นเริ่มแต่วันที่สามสิบอือฮึจบในวันที่สิบแล้วก็ start เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยอืมแล้วก็ที่ผมบอกเลยว่ามันหลุดโลกจริงๆคือโอบิโตะเว้ยโอบิโตะร่างจอมเวทคือถามจริงเฮ้ยเกมบันได what the fuck เดี๋ยวนี้คือไปถึงระดับจอมเวทกันแล้วเหรอหลุดจากวิถีนินจาไปจอมเวทแล้วเหรอโอบิโตะร่างจอมเวทหูเอวด้วยนะ มี skill บอลไฟ แล้วก็มีอุปกรณ์พิเศษเป็นอุปกรณ์อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะไทยอันน่าจะเป็นแท็กหรือเปล่า <coughs> แล้วก็มีตัวของของที่แจกรอบนี้แจกดีมากเลยนะแจกลูกแก้ว เอช พี ซี พี แล้วก็ เอ ที เค พร้อมกุญแจสิบดอกแล้วก็ในส่วนของตัวเก้าหางนี้ผมไม่รู้คืออะไรเอ่อ อี เอ็กซ์ นินจาโทเหรอเฮ้ยคืออะไรเนี่ยอุปกรณ์ห้าดาวของโอบิโตะที่แจกนะครับผมแล้วก็ตัวการ์ดเป็น Unity เป็นของโอบิโตะไปเลยสีม่วง <laughs> ถามจริงไม่มีใบ้เลยว่ารอบต่อไปมันจะเป็นตัวอะไร <laughs> แล้วก็มีส่งอุปกรณ์การบ้านใหม่เป็นไฟแช็กระเบิดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำงานไงนะน่าจะเป็นไฟแช็กของอาซึมะอ่ะแล้วก็ Ultimate Jutsu Return นะครับผมเป็นในส่วนของดารุย ulti เอ ที เค สีแดงนะครับผมนะก็ไปเล่นเก็บกันได้ของที่แจกตามเดิมเป็นในส่วนของตั๋ว Summon Ticket ฟรี Ability Point แล้วก็ตัวกบสำหรับอัพ skill แล้วก็ตัวของหินแร่อัพการ์ดนะครับผมซึ่งตัวของตัว ticket เนี่ยเมื่อก่อนหลายคนอาจจะแบบว่าเอ่อไม่สนใจมันหรือไม่ต้องการไม่ชอบมันนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมันเป็นของ rare แล้วนะเพราะว่าตัวของ ulti ที่มันมีในนั้นอ่ะมันไม่มีในตู้ธรรมดาแล้วสำหรับ special bonus รอบนี้เป็นในส่วนของป้าซูนาเดะนะผมนะมินาโตะมิคาเซะแล้วก็ตัวของนารุโตะร่างคุรามะ Link Mode มินาโตะก็เป็นร่างอ่า Reanimation คุรามะ Link Mode นะผมนะฟังรู้เรื่องเปล่าขอโทษด้วยกันอ่า Midsummer Special Mission นะผมนะก็เป็นดันเก็บชิ้นส่วนบาบาบาตามเดิมชิโนบิอ๋ออันนี้เป็นอ่าโมจิซากุระโมจิรอบใหม่นะผมแล้วก็เอาไปแลกตั๋วห้าดาวแจกฟรีได้เป็น ulti ห้าดาวแจกฟรีพร้อมกับตัวโมจิเอาไปแลกชิ้นส่วน Hero Gem เอ้ย Hero Fragment พร้อมกับตัวของการ์ดพิเศษเดี๋ยวเราไปดูกันที่ร้านค้าสักนิดนึงแล้วกันเรากระชับกันสักหน่อย ตัวของโมจิรอบนี้แจกไปเลยเอ่ย เป็นในส่วนของยามาโตะนะครับผมนะอัน skill เก่าเนาะแล้วก็ตัวของคาคุสึแล้วก็สุดท้ายคือซาอิก็เป็น skill เก่าตอนปีแรกที่เกมเปิดใครที่ไม่มีก็มาแลกเก็บได้พร้อมกับตัว ulti ห้าดาวแจกฟรีหนึ่งใบแล้วผมนะเอาไปสุ่มเอา แล้วก็ Hero Gem ไอ Hero Fragment โอ้ยพูดผิดจังเลย ก็มาแลกเอานะผมนะ ร้าน Summon Medal B นะผมนะของป้าซึนาเดะมีในส่วนของตัวอุปกรณ์ห้าดาว ก็เป็นอันใหม่แค่เป็น power สีเหลือง ใครอยากได้ก็มาสุ่มเอาแลกอันนะครับผมนะ เฮ้ยไม่มี ulti ให้แลกในนี้หรอ เป็นไปได้ เฮ้ย มีแค่อุปกรณ์ห้าดาวครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์อัพสำหรับอัพเจ็ดดาวเฉย เดี๋ยวนะ <coughs> ขออนุญาตดูตู้ซึนาเดะแป๊บหนึ่ง ตู้ของป้าซึนาเดะรอบนี้นะครับผมนะ One Five Star High Ninja Card step four หรอ ดู drop rate สิ step ที่หนึ่งโอเค step ที่สอง step สามมีการันตีด้วย step สามการันตีเป็นหนึ่งใน skill สี่ดาวและห้าดาวหกดาวของพวกนี้ step ที่สี่อ่าลืมบอกไปว่ามันมีอ่าคาบุโตะ ulti เก่ากับ ulti ของอ่าอะไรนะคิมิมาโร่ด้วยนะครับผมนะ step ที่สี่เป็นการันตีห้าดาวหนึ่งใบหรือหกดาว ซึ่งก็ rate ของป้าซึนาเดะเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือเท่ากับว่าเกมมันต้องการให้คนสุ่ม แต่ว่าตัวของตู้นี้อ่ะก็คือรวมแล้วที่แปดร้อยเพชรนะผมนะตอนหนึ่งรอบ ก็คือสุ่มครบสี่ step นะคือแปดร้อยเพชรก็การันตีป้าซึนาเดะไม่ดิต้องขออภัยการันตี ulti หนึ่งใบไปเลยแต่ไม่รู้จะออกซึนาเดะหรือเปล่าแค่ rate มันออกยี่สิบเฉยๆนะผมนะ ประมาณนี้เจ็ดนาทีแล้วเราไปที่ตัวของแซมกันดีกว่า ตัวของแซมรอบนี้บอกเลยว่าปวดหัวมากครับผมโอเคเรามาดูกันตัวที่รางวัลนะผมนะขอเดาว่าน่าจะเป็นการเก็บคะแนนแบบเดิมนะผมนะก็คือความขยันล้วนๆนะครับผมนะ ตัวของรางวัลเราก็จะไล่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยแล้วกันนะผมนะเพื่อเป็นการดีที่สุด เริ่มที่อย่างแรกก็ Hero Fragment นะผมนะ ตัวการ์ด skill หนึ่ง สองเนี่ยได้ตั้งแต่รางวัลที่ เจ็ดหมื่น กับ เก้าหมื่นห้าพัน เลยนะครับผมนะ แล้วก็รางวัลที่ สองแสนสามหมื่น ได้เพชรหนึ่งร้อยนะครับผมนะ แล้วก็ สามแสน ก็ได้เป็น skill นะครับผมนะเอามาอัพได้ รางวัลที่ ห้าแสนเก้าหมื่น ได้เป็นในส่วนของไฟแช็กอันที่หนึ่ง ตัวสิบใบที่ หกแสน นะครับผม รางวัลที่ เจ็ดแสน เมื่อเราเก็บได้ เจ็ดแสน แต้มก็จะได้ในส่วนของ skill สี่ดาวของโอบิโตะมา เฮ้ยผมชอบว่ะแม่งเท่ดี แต่คือมันมันเกินแล้วอ่ะ <laughs> มันมันมันหลุดจากคำว่านินจาไปจอมเวทได้ไงวะเนี่ย เก้าแสน ในอุปกรณ์นินจาอันที่สองผมนะ แล้วก็ได้เอยขออภัยเป็นอุปกรณ์กันบ้าน แล้วก็หนึ่งแสน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นได้สองอุปกรณ์สี่ดาวโอบิโตะเป็นคาถากายสิทธิ์นะครับผมก็เอาไปใส่ตัวละครซะ ก็มาเรื่อยๆ อ่ารางวัลที่สองแสนเอ้ยขออภัยสองล้าน ได้อันติโอบิโตะไปเลยนะครับผมก็ขยันขยันเอาละกันนะครับผมนะ สุดท้ายนะครับผมนะก็รางวัลที่ เจ็ด ล้านก็ได้ในส่วนของตัวอันติดารุยไปนะครับผม ต่อมารางวัลที่ ยี่สิบสี่ ล้าน <laughs> โอ้โห ขึ้นหลัก ยี่สิบ กันแล้วอ่ะ ขึ้น ยี่สิบ โคตรไวอ่ะ ก็มาเป็นที่ อ่า เก้าสิบเอ็ด ล้านเลยกันนะ เก้าสิบเอ็ด ล้านได้อันติกบเซียนใหญ่ ไอ้กบเซียน แล้วก็ เก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน เดี๋ยวนะ มัน มัน มันบ้าไปแล้วอ่ะ เฮ้ย เป็นแบบมี skill ด้วย Recover ซี พี คือ Active หนึ่งครั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจแฮะ แล้วก็แจกตั๋วสี่ดาวห้าใบ สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย ล้าน แปลว่านะผมนะ ขอพูดก่อนเลยนะ รางวัลรอบนี้ การเก็บตั๋วน่าจะง่ายอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันคะแนนสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านในรางวัลสุดท้าย คือกบเซียนใหญ่ระดับ อ่า สี่ดาวนะครับผมนะ แล้วก็รางวัลที่ สี่ร้อย ล้านเนี่ย ได้เคสหนึ่งร้อย แปลว่ามันจะต้องเก็บแต้มไม่ ยากเท่าไหร่ ก็คืออย่างแรกเนี่ย หนึ่งคือเราต้องขยัน เราน่าจะต้องไปลงไอ้ดันตัวนี้ ก็คือตัวของ เอ่อ สัตว์หางรอบแรก ผมเท่าที่ดูในเมื่อกี้นะ เหมือนมันจะมีทั้งหมด สาม รอบนะผมนะสำหรับ SAM รอบแรกก็คือที่เราเก็บตั๋วรอบนี้ รอบที่สองก็คือช่วงวันที่ห้ามั้ง ให้เราเล่นสำหรับตัวรอบที่สอง รอบแรกนี่เลขกี่ล้านเนี่ย ค้างด้วย ค้าง <laughs> เฮ้ย ไม่เป็นไรวะเนี่ย ขอเช็คดูก่อน โอเค ผมเอามินาโตะลงนะ จะลุ่งจะล่วงแล้วเนี่ย แถมสัตว์หางค้างด้วยเมื่อกี้นี้ ไม่ใช่ว่าเข้าเกมไปหนึ่งหางมันยืนค้างแข็งทื่อนะ ห้าร้อยล้านเลยเหรอ ห้าร้อยล้านนี่แปลว่าด่านรอบนึงเนี่ยมันต้องไม่ใช่แบบว่าทีละหมื่นสองหมื่นแล้วล่ะมั้ง โอ้ชิต ต้องการสถานะก่อน เฮ้ย อู้หู อันตีไม่เข้าเลย ไหวไหมเนี่ย มันเรื่องเท่าไหร่วะเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยฮะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น แสนล้านสิบล้าน สิบห้าล้านเหรอ ถูกวะเนี่ย อ่านลำบากแท้เนาะ ยาเมโร่ด้วย โอวาริดะจบแล้วซะด้วย หูโทมคาถาลม พายุลม ยาเมโร่เหรอ ยาเมโร่เหรอ เอาว้าวแฮะ ยะห้าเหรอ เอาไป เอาไปกิน ดังโคทัน ยาเมโร่เหรอ เองอะตีข้า ฉันไม่จบง่ายๆหรอกโว้ย งูทงอยู่ได้ รำคาญโว้ย รำคาญพอทั้งมินาโตะทั้งไอตัวสัตว์หางนี่แหละ เอาละสิ ตอนนี้ผม เริ่มปวดหัวละ เอาไงดีวะเนี่ย สัตว์หางรอบนี้ทำไมมันน่าปวดหัวจังวะ เอ ที เค ผม สองหมื่นหนึ่งนะ เฮ้ย เอ สองหมื่นสาม แล้วคือบวกกับโบนัสของแซมด้วยเนี่ย ผมว่า เอ ที เค น่าจะประมาณ สามสี่ หมื่นอะ มันไม่น่าใช่น้อยๆอะ แล้วคือแบบ ulti เข้าทีแปดแสนอะ แปดแสนอะ เอ้ย มันไม่ใช่เปล่าวะ หรือมันคิด damage ตาม เอ่อ เอ้ย นับคะแนนตาม damage ต้องเหมือนเดิมเปล่าวะ ต้องรอดูอะ รอดูจบอีกสี่สิบวิครับผม อย่าไม่รู้ อย่าเลยอย่าเลยดัดเลย ซาโยนาระ ซาโยนาระอะไรเลื่อนมันเหลือสิบสามล้าน เหลือสิบสองล้านละ หายไปกี่แสนวะเนี่ย ทำ damage ไปได้แค่ เท่าไหร่เนี่ย อืม สามล้านเองเหรอ น้อยจัง หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน ฮะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้าน ร้อยล้านเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนี้ร้อยห้าสิบล้านเหรอ ว้าว ทำ damage ไปสามสิบล้านแล้วเหรอ เพิ่งรู้ตัว เฮ้ย จริงดิ เลือดร้อยห้าสิบล้าน ไอ้เหี้ย ร้อยห้าสิบล้าน โอ้ damage แต้มได้ สองหมื่นเก้า ถามจริงๆเถอะ ถ้าเกิดสมมุติผมเล่นจบเนี่ย มันจะได้สักกี่แต้มวะ นี่คือแบบ เฮ้ย ฮัลโหล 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 บันได ยูฮู ได้ยินไหม เอาอะไรมาให้กูเล่นอีกแล้ว ร้อยห้าสิบล้าน ถามจริงๆ คอยเช็คแซมแป๊บหนึ่ง รอบนี้ลด damage สาย อ๋อ โอเค get ละ สาย อี เอ็กซ์ อ่า อี เอ็กซ์ อะไรวะเนี่ย อี เอ็กซ์ Link อี เอ็กซ์ Annihilation อี เอ็กซ์ Release ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Power ที่มันลบเยอะสุดก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสายด้านบนทั้งหมดก็คือ Power ธรรมดา ทั้ง เอ่อ Link Impact Annihilation Manipulate แล้วก็ Release ห้าสายทำ damage ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คือ เนี่ย ไม่โคตรลำเอียงอ่ะ อ่ะ ทุกสายลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม บอกแล้วนะ ทุกสายลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมอยากลองอะไรสักอย่างหนึ่ง คือมาดาระมันไม่ใช่ตัวโบนัสเว้ย แต่ผมอยากจะลองว่ามาดาระมันจะ เป็นยังไง เอ่อ เดี๋ยวนะ ขอคิดแป๊บหนึ่ง คิมิมาโร่ก็เป็นตัวโบนัส ป้าซึนาเดะก็เป็นโบนัสอยู่ เฮ้ย คิมิมาโร่นี่คือเป็นโบนัสสองอีเวนต์แล้วนะ รอบที่แล้วก็โบนัส รอบนี้ก็โบนัส ป้าซึนาเดะผมมี ulti เก่าอยู่ เอ ที เค ผม สองหมื่นสามพัน มินาโตะผม เอ ที เค สามหมื่นสี่พัน นารูโตะ เอ ที เค หมื่นแปดพัน อย่าถามเลย มาดาระ สองสี่ห้าแสนสี่ เอ ที เค สี่หมื่นแปดพัน เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่ง มาดาระร่างนี้ เอ ที เค สี่หมื่นหนึ่งพัน แปลว่าตอนนี้ อันนี้เยอะสุด แต่มันบอกว่าลบ damage สาย อ่า power ธรรมดาเนี่ยแรงสุด ผมจะลองดูดีว่าไอ้มาดาระร่างหกวิถีแม่งจะรุ่งหรือร่วง ไม่ใช่ว่าเข้าไปนี่โดนหนึ่งหางยำตายก่อนเหรอ ลดก่อลด damage พร้อมกับสุดท้าย ฮะ ยอมตายเถอะ ยอมตายเถอะ จริงๆ ไม่เข้าเลย เข้าไปแค่นิดเดียวอะ ยอมเลย มอบ ยืม มอบเลย ผมมอบ เออ อะไรวะเนี่ย ทำไงดีวะเนี่ย เอ ที เค วัดกันไม่ได้ผลว่ะ เอ้ย เดี๋ยวผมขอลองมาดาระหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวมาลองดูมาดาระร่างนี้กัน เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหสเลงกลายเป็นน้ำ เฮ้ย เลือดไหลเป็นน้ำ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เลือดไหลเป็นน้ำ เดี๋ยว เห็นไหม เมื่อกี้มันเก้าสิบล้านแล้วไง มันเหลือห้าสิบวะ ไหลเป็นน้ำ ยังไม่จบ เอาต่อ อันตีมาแล้ว ห้าสิบล้านนะ ตุ้ม หายไปสิบหายไปสองล้านว่ะ โห อันตีแม่งโคตรเบาแต่ skill ดู โอ้โหห้าสิบล้านเหลือสามสิบแล้ว เหลือสามสิบแล้วไงต่อ เหลือเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบ เฮ้ยเหลือตั้งร้อยพี่ไอ้เหี้ย เอาดิ มาเจอกันหน่อย มาเจอกันหน่อย เฮ้ย อ้า มึงดูถูกมาดาระกูเหรอ มึงมาเจอมาดาระหน่อย หวนตีแม่งแบบสะกิดหนังขุมขนมันโคตรๆแต่ดู skill ดู skill ดูมาดาระมันทำได้ คือถ้ามากกว่า สองหมื่นเก้าพัน นี่คือตบมินาโตะยับเลยนะ เฮ้ย สามหมื่น สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นหนึ่ง คือแบบเหมือนพอจะเข้าใจนะว่าไม่ให้คะแนนมันลดมันเฟ้อเกินไปอะแต่แบบ เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ โคตรน้อย <laughs> จริงดิ <coughs> เออทำใจนะผม อีเวนต์รอบนี้ก็สู้ๆแล้วกันสำหรับ Surprise Attack Mission คะแนนน่าจะถูกกักไว้อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น ต่อรอบนะ ก็ต้องใช้ตัวโบนัสตามที่เขากำหนดมาก็คือป้าซึนาเดะ Great Ninja War Naruto เค แอล เอ็ม คุโรมะ Link Mode มินาโตะ Reanimation คุโรมะ Link Mode เอ่อ คา อะไรนะ คิมิมาโร่ แล้วก็คาบุโตะ Sense Mode ใช้ตัวละครตามนี้สู้ๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยใน Naruto X Boruto Surprise Attack Mission Number สี่สิบสาม ขอบคุณมากที่รับชมไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าสวัสดีครับผมเจอกันนะครับ บ๊ายบาย และก็ขอเตือนนะ ไม่ต้องซื้อตั๋วเป็นพันๆใบ เพราะตราบใดที่คุณยังเล่นต่อไปเรื่อยๆ ตั๋วคุณมันจะเด้งไม่มีจำกัดเว้ย คือตั๋วผมตอนแรกมีอยู่ สองพัน แล้วจู่ๆมันเด้งไป แปดหมื่น ได้ยังไงก็ไม่รู้อะตอนจบอีเวนต์อะ เอาแค่นั้นก็พอ ไปละครับ ขอบคุณ อ๋อโอเค ผมลืมนิดนึงนะผมนะ คือลืมตัวในส่วนของตัว ranking อ่า เดี๋ยวดู ranking รีเวนต์กันหน่อยนะผมนะ ก็มี rank สัตว์หางด้วย สำหรับ rank top ตั้งแต่ หนึ่งพัน ขึ้นไปจะได้ตราประจำสัตว์หาง ก็คือตั้งแต่สีเขียวอ่อน สีม่วง สีน้ำตาล สีขาว สีทอง แล้วก็สีรุ้ง อันดับที่หนึ่ง เหมือนเป็นแต้มบ่งบอกว่า เออ มึงเทพในสัตว์หางอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เอาจริงดิ แทะแรงเจ็ดพันหกเนี่ยจะได้ตาพิเศษ ซึ่งก็คือบุคคลที่ดวงดีของเกมนั่นเอง คนที่ติด top ตั้งแต่ <coughs> หนึ่งหมื่นขึ้นมาจะได้กุญแจสิบดอกกับ ulti โอบิโตะ แล้วก็ ulti ดารุอีกหนึ่งใบ แล้วก็สำหรับผมก็คงคาดหวังนะ รอบนี้จะเอา top พันดูให้ได้สักรอบหนึ่ง ผมมีมาดาระอยู่น่าจะน่าจะสบายรอบละสามหมื่นหนึ่ง ก็ถ้าเล่นสิบรอบก็สามแสน ร้อยรอบก็สามล้าน โอเค เอาที่สบายใจไปแล้วครับ ขอบคุณมาก